เกี่ยวกับ 3 ข้อดีของการทานไข่ขาวในคนที่เป็นโรคไตค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับ 3 ข้อดีของการทานไข่ขาวในคนที่เป็นโรคไตค่ะสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะ การเลือกรับประทานอาหารถือเป็นหัวใจสำคัญมาก ในการชะลอความเสื่อมของไต แล้วก็ป้องกันในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนค่ะ ไข่ขาวนะคะ คือหนึ่งในวัตถุดิบที่คุณหมอนักโภชนาการนะคะ แนะนำให้ผู้ป่วยโรคไตทาน เนื่องจากว่าเป็นโปรตีนนะคะที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับผู้ป่วยโรคไตมาก ดังนี้ค่ะ 1 ก็คือไข่ขาวนะคะ มีฟอสฟอรัสต่ำ เมื่อไตเสื่อมนะคะ การกำจัดฟอสฟอรัสส่วนเกินก็จะทำได้ไม่ดีไปด้วย การควบคุมฟอสฟอรัสในเลือดจึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดภาวะฟอสฟอรัสสูงขึ้น ฟอสฟอรัสที่สูงก็จะดึงแคลเซียมให้ออกจากกระดูกทำให้เรามีภาวะกระดูกบางหรือพรุนได้ และอันตรายกว่าก็คือทำให้แคลเซียมนะคะ ไปเกาะตามหลอดเลือดและก็หัวใจ เราก็จะมีความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็จะทำให้ผู้ป่วยโรคไตมีอาการคันด้วย ไข่ขาวนะคะ ฟอสฟอรัสต่ำมาก ในขณะที่ไข่แดงนะคะ มีฟอสฟอรัสสูง จึงเป็นแหล่งโปรตีนที่ปลอดภัยค่ะ แล้วก็ผู้ป่วยโรคไตนะคะ ก็จะรับสารอาหารที่จำเป็น โดยที่ไม่เพิ่มภาระการทำงานของไตด้วย 2. ไข่ขาวเป็นโปรตีนคุณภาพสูง ถึงแม้ว่าเราเป็นโรคไตนะคะ แต่ร่างกายของเราก็ยังคงต้องการโปรตีนในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แต่โปรตีนที่มากเกินไปก็ทำให้ไตทำงานหนักขึ้นได้ ไข่ขาวนะคะ ก็จะมีกรดอะมิโนจำเป็นที่ครบถ้วนทำให้ร่างกายนะคะนำไปซ่อมแซมเนื้อเยื่อต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไข่ขาวนะคะ ย่อยแล้วก็สร้างของเสียได้น้อยด้วย เพราะเมื่อร่างกายนะคะนำโปรตีนไข่ขาวไปใช้ ก็จะเกิดของเสียอย่างเช่นยูเรียขึ้นมาด้วย แต่ก็จะมีปริมาณยูเรียนะคะที่น้อยกว่าโปรตีนจากแหล่งอื่นๆ จึงทำให้ไตที่เหลืออยู่นะคะทำงานเบาลงนั่นเองค่ะ 3. ไข่ขาวนะคะ มีไขมันและก็คอเลสเตอรอลที่ต่ำดีต่อหัวใจและก็หลอดเลือด เพราะว่าในผู้ป่วยโรคไตนะคะ เราจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจและความดันสูงร่วมด้วย การเลือกทานอาหารเราก็อาจจะต้องคำนึงถึงสุขภาพโดยรวมด้วยค่ะ การที่ไข่ขาวไขมันและคอเลสเตอรอลต่ำทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีและปลอดภัย ช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหลอดเลือดอุดตันได้ค่ะ ถึงแม้ว่าไข่ขาวจะเป็นโปรตีนคุณภาพดี ย่อยแล้วของเสียน้อย แต่เราต้องจำกัดปริมาณโปรตีนนะคะ ในแต่ละวันตามระยะไตของเราด้วยค่ะ นอกจากการดูแลอาหารแล้ว การมีตัวช่วยเสริมนะคะ หลายคนก็มองว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น โดยเฉพาะคนที่ต้องการดูแลไตและสุขภาพโดยรวมค่ะ จึงอยากจะแนะนำ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในรูปแบบเจลยูมิตัวนี้เป็นสินค้านะคะที่นำเข้าจากอเมริกา และในไทยนะคะก็ผ่านการรับรองจากอย.เรียบร้อยแล้วค่ะยูมินะคะก็มีสารฟูคอยแดนที่มาจากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาล ซึ่งก็ถูกพูดถึงในงานวิจัยระดับสากลด้วยทำให้หลายคนนะคะเลือกใช้ยูมิค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่ควรมีติดตัวไว้ พร้อมกับการปรับพฤติกรรมการดูแลอาหาร และการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ควบคู่ไปด้วยค่ะ หากใครนะคะสนใจยูมิตัวนี้ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อยูมินะคะ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างได้เลย ยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษาค่ะสำหรับความรู้ในคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆ แบบนี้ได้ในช่อง 24 Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ